ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรียินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งความบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในโลกกรันเตโซโรและคืนนี้ก็อีกเช่นกันที่เราคนโง่เขลาวผู้หลงมัวเมาในเงินทองและหวังรางวัลก้อนโตขึ้นมาอยู่บนเรือลำนี้ที่นี่คือประเทศอิสระที่รัฐบาลให้การรับรอง เอาเลยครับทุกท่านเชิญสนุกกันให้เต็มที่คือเสียงและความหวังจะพันเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวังได้พริบตาและนี่แหละคือความบันเทิงขั้นสุดยอดเป็นเวทีที่สุดยอดเลยใช่ไหมละ่ะจะทำยังไงละ่ะบววกวางต้องสัตว์นายให้ปลิวสลาว One Piece film Gold.